สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถ BMW นะครับ M-Sport ขอบ 17 นะครับตัวนี้เป็นล้อเดิมติดรถเลยนะครับใส่ได้กับรถ BMW ได้ทุกรุ่นเลยนะครับยกเว้นตัวล่าสุดนะครับที่เป็น G20 จะใส่ไม่ได้ นะครับนอกนั้นใส่ได้หมดนะครับตัวนี้เป็นขอบ 17 M-Sport แท้ นะครับฝาเขียนเลยนะครับ BMW นะครับแล้วก็สติกเกอร์ M-Sport นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีสัญลักษณ์หรือตัวหนังสือเขียนบอกว่า BMW นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับ Inset นะครับ 50 นะครับผมนะครับก็สวยงามนะครับตัวนี้ ที่พี่ท่านใดใช้รถ BMW นะครับรุ่นก่อนนะครับอยากขยับจาก 16 เป็น 17 มองหาล้อลายใหม่นะครับราคาไม่แพงได้ล้อแท้ชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้เรามีอยู่ชุดเดียวเท่านั้น นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับซื้อล้อพร้อมยางก็ขายล้อเปล่าก็ขายได้หมดนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับร้านเรามีสาขาเดียวนะครับไม่มีสาขาอื่นระวังโดนแอบอ้างนะร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเรามาได้เลย นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ